ไทสาลองเลริโกเลลาภีรออกกากัวเลภีลีริโกทุฑุภีจีจาเมปรทมาสงลองกาเชนเชนจะเนาะจะมะเขาเขาตูจะจะเมเล่เมนัมเบลีกาปายตวาดิปายตวาดิกินซาดิ กินซาดิสเวดีซืสเวดีตลาดเซตลาดเซข้าวทเมงข้าวทเมงปลางาปลางาเรานันบว่าจะจะมาสีตวัวเมาสุยฉันจะไปตลาด ฉันจะไปตลาดจะมาทำอะไรสักอย่างฉันจะกินข้าวฉันจะกินข้าวนั่มางตู้งาำเวเลยรสอยข้าวซ้ปปลาข้าวซ้ปปลา